สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดคลิปกับบรรยากาศของงานสตรีทฟู้ดหาดพยูนนะครับผม อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของหาดพยูนเนาะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่เพจสตรีทฟู้ดหาดพยูนเนาะสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไปเดินดูบรรยากาศข้างในว่าเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะที่น่าสนใจบ้างปะไปกันเลย โอเค มีเสื้อผ้านะ เดี๋ยวดูวัดผ่านไปดูโซนของกินกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เป็นบรรยากาศ สวนสนุกริมทะเลนะครับผม กิจกรรมนี้น่าสนใจมากสำหรับเด็กๆนะ ระบายสีก็มีนะ ที่เราสนใจก็จะเป็นของกินนะครับผม ทำไม กุ้งแช่น้ำปลา เดี๋ยวพาเดินดูก่อนนะครับ ข้าวหลามข้าวหลามของเรา นี่เป็นโคขุนนะครับผมเนื้อย่าง จอปู
มีปูไม่มีแป้งนะครับน้องปูแท้จากศรีราชาจ้า
ครับ ธุรกิจการเกษตรนะเป็นผลไม้ อันนี้ส้มตำมานะครับผม
แต่ว่า พี เอ็ม ไอ หนูยกเลิก
ตำอ่าวดี้ มีเบียร์ขายด้วยนะครับนะ อันนี้ร้านหมึกย่างครับ
กระสามสิบสามคุณอัศวานคุณปัทวานคุณมิตรวานคุณดวงแก้วทั้งสามประการคุณศีลห้า
เมนูน้ำปั่นก็มีนะ
คุณศีลแปดคุณศีลสิบ
เป็นแตงโมปั่นนะครับผม
คุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมากสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงเป็นคุณพระนวโลกุตตะละธรรม
ลูกชิ้น
ด้วยเดชเดชะข้าพเจ้าบวงสรวงใดๆจงเกิดกรรม
ทะเลดอง ก็มีทุกอย่างนะครับผม
ปฏิทิ ปฏิทิคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีหน้าวัวค
อืมุแม่ค้า
ณพระฤาษีตาควายคุณพระฤาษีปักไกโกนคุณพระฤาษีสิงขอนคุณพระ
ลูกชิ้นทอดนะครับไม้ละห้าบาทเองนะตรงนี้นะ
ฤาษีสิงห ดาบส คุณพระฤาษีสังเวชคุณพระฤาษีจักรพรรดิคุณพระฤาษีโกมารพัฒน์
ตอนนี้เป็น เมนูยำต่างๆนะครับเริ่มต้นที่
คุณพระฤาษีเสือ คุณพระสูงร้อยแปดพระองค์อันทรงวิชาขอจงมาประสิทธิ
สามสิบห้าสามกล่องร้อยก็ว่ากันไป
สามสิบห้าบาทสามกล่องร้อยเลยค่ะ เป็นหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อันนี้อะไรไข่หมึกยี่สิบบาท
คุณพระนเรศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณ
เป็นฟู้ดทักก็จะมีนะครับผม
ลมคุณประการคุณพระนารายณ์อวตารคุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีอันเป็นที่เคารพและนับถือต่อฝูงชน
อาหาร ยำ อาหารตามสั่งนะ กาแฟ
คุณประทศพงศ์องค์ชาสามสิบทัศอันเป็นพระบารมี
เดี๋ยวโซนของกินนี่เดี๋ยวพากลับไปเดินดูอีกรอบนะแล้วเราจะพาไปดูบรรยากาศเวทีตรงนั้นว่าเขามีกิจกรรมอะไรกันนะครับผม
คุณพระธรรมแปดหมื่นธรรมขันธ์คุณปฏิรัตนไตรคุณพระธาตุตรงคาถาคุณพระถูกเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นโลกชัชวาลคุณพระพรหมวิหารทั้งหลายคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระองค์พระพุทธ
เต้าหู้เต้าหู้ นะ อันนี้ก็เป็นกุ้ยช่ายนะครับเมนูทอดบรรยากาศตรงนี้
เถระทั้งหลายคุณพระบัณฑดีคุณพระเตมิสิงเหคุณเลคุณยังทันกถาคุณว่านคุณยาคุณกุฎพิสมรคุณพ่อเจ็ดและมงคลสามประกาพระมนต์อนุเดชวิเศษสุดคุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพุธสิบเอ็ดหัสบดีสิบเก้าคุณประสบยี่สิบเอ็ดคุณประสาวสิบคุณพระหัวสิบสอง
ผัดกะเพรา เมนูหม่าล่านะครับผม
คุณพระเอกเก้า
หม่าล่าไม้ละห้าบาทเองนะถูกมากเลยนะครับตรงนี้
คุณเพชรเก้าสายอันได้ยืนปฏิบัติการของสิทธิณบัดนี้ด้วยเทิน
เอาแล้วนะสามห้าสามกล่องร้อยจ้า
สาธุ โอมกิโนราชาเทวะชัยยะตุภวังสัพพะสตูวินาสันติโอมสิโนราชาเทวะชัยยะตุภวังสัพพะสตูวินาสันติโอมสิโนราชาเทวะชัยยะตุภวัง สัพพะสตูวินาสันติ
โอ้รสขนม
สาธุ
เป็นขนมไทยอะนะ
สิทธิพุทธังอิจังมะมะผู้คนไหลมานะภาลีติ สิทธิธัมมังอิจังมะมะข้าวของไหลมานะภาลีติ
เป็นชูชิ
สิทธิสังฆังอิจังมะมะเงินทองไหลมานะภาลีติสิทธิมหาลาภัง พระวันตุเม นะมามิมา มหาลาภาอิติพุทธัสสะ
อือหือหลากสีสันมากเลยครับชูชิตรงนี้
โอวัง นะทะตังวา นะติวาทะนังวา ที
แมงทอดเมนูแมงทอดก็มีนะอะไรที่เป็นทอด
วาเตหิเตหิอาหันเถยะอิติมินา นะมามิหังสิทธิพุทธังอิจังมะมะ
ขนมมานะครับผมตรงนี้ เจอิทสัตหีบ ขนมเบื้อง
วินาสันติโมภุมา
ทำกันใหม่ๆตรงนี้อะไรนะครับ
ปายันติภุมาชาเทวาอภิราภาภวันตุเม
อันนี้ไปราดหน้า
เอภาหุภะ นะอาโอนะโมพุทธายะ
โคตรซีฟู้ดเป็นเมนูทอดนะครับ ของหวานก็มี เดี๋ยวเราจะกลับไปดูกันที่หมาล่าเมื่อกี้
ขายราคาตามชิ้นเลยค่ะ เลือกราคาได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ขายค่ะ เอาไว้แถมค่ะ
เนื้อวากิว
ก่อนนะครับมีปูไม่มีแป้งนะครับ รอปูแท้จากศรีราชาจ้า
กับบรรยากาศงานริมทะเลอย่างเนี้ยนะ
สาธุ พระเป็นสิริมงคล
จะไปดูหมาล่ากันนะเห็นหมาล่าเมื่อกี้
ไหนดีจ๊ะ ห้าบาทเลยค่ะหมาล่าจ้า
อื ม
จ้ามีอันนั้นอ่าสองอย่างตอนนี้ไม่เผ็ด ไข่ปลาหมึกสิบบาท
เอา ใส่ไหนครับเนี่ย
อันนี้ห้าบาทหมดเลยเหรอ
อ๋อครับ
จะมีแค่สองอย่างนี้
ครับ เลือกได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยจ้ะ
ตีนฮาโลวีนนะครับแม่ค้าใส่ชุดไทย <laughs>
สีมะนีค่ะ
ครับเอาเท่านี้ครับ
สามห้าสามกล่องร้อยเลือกได้รวมได้นะคะ สปาเกตตี้หมี่กระเฉดจ้า
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัง หาภัสสะ ธัมมังหาภัสสะเกิดปรากฏ
สามห้า
บวงสรวงองค์เจ้าในวันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ลูกชิ้นนะครับผมมีโต๊ะนั่งกินด้วยนะตรงเนี้ย
พุ่มมาพุ่มมามุโรหิจาจารย์ท่านท้าวสหบดีพรหมพรหมอารักษ์อันเป็นปฐมในจักรวาลอารักษ์ในวิมานภูมิศึกษาอารักษ์เทวดาเดินหนในอากาศเทวดาชั้นจาตุมมหาราชวรรค์ชั้นดาวดึงสาชั้นยามาชั้นโดสิตนิมมนะรอดีชั้นก็โสรภูมาทั่วทุกหาเทวสถานอากะพรมขออัญเชิญมาช่วยข้าพเจ้าทุกนิคมขอบจักรวาลเทพเทวาโง่ของหันขออัญเชิญมาประชุมในวันนี้ทั้งเทวาอารักษ์สิบสองราศีพระภูมิเจ้าที่และพระเจ้ากรุงพอดีอัญเชิญมานี้จะให้มีสิ่งใดขัดข้องให้ลื่นไหลเงินทองและที่การต่างๆด้วยเถิดพุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์มาตาตุครูอาจารยะเทวา
อันนี้ก็หมดแล้วนะครับพาเดินทัวร์แล้วโซนอาหาร
สัพพ วิชาจาสัมปันโน สาธุ
ไปดูบรรยากาศริมหาดกันนะตรงเนี้ย
ว่าต่อเลยครับอิติปิโสภะคะวา มือข้าพเจ้า ทั้งสิบนิ้ว ต่างธูปเทียนทอง และดอกไม้บูชา
ก็จะมีการทำพิธี
สุนันตุโพนโต
กันเนาะบวงสรวงอะไรก็ว่าไป
เทวสังขาโย บุเพมะมะ ยาติโกโหติ ตัมมเหสาติ ภูมัสมิง จติสาภาคี สันติเทวา มะหิติกา เตปิ ตงเห อนุรักขันตุ
กับบรรยากาศริมทะเลอย่างนี้ครับ
อโลภเยนะ โลเถนะจา
เห็นเขาขายเบียร์กันด้วยนะ
พุทโธ
เมื่อกี้
พุทธัง นะกันตัง
ซื้อมากินได้ครับสีสันอย่างนี้เด็กๆน่าจะชอบ
พุทโธ ธัมโม ธัมมัง นะกันตัง สังโฆ สังโฆ สังฆัง นะกันตัง พระถังพุทโธ แม่โพสี แม่โพสุ แม่นกพัชรา แม่ทองจักรี แม่ศรีสุขลา มาเถิดหนาแม่มา ข้าจะไหว้พระธรณี มาเถิดหนาแม่มา
วิวสวยมากเลยนะครับผม
ข้าจะไหว้พระเจ้าตากสินมหาราช
อ่า บรรยากาศโพล้เพล้อย่างเงี้ยนะ
เจ้าที่ เจ้าเอ๋ย ดูแล้วหรือยัง
พระอาทิตย์ ตกดินไปนิดนึงก็
สังขาตัง
เห็น ทะเลอยู่นะครับผม
โลกันตะวิทูล
กับงาน สตรีทฟู้ด
จะขอทำกิน
หาดพะยูนตรงนี้นะครับผม
ในแผ่นดินตรงนี้ ขอให้ข้า เกิดมั่ง เกิดมี เป็นเศรษฐี
จัดงานได้สวยทีเดียวเลยเนาะ
เศรษฐี ยันทะลุ
เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเขามีกิจกรรมประกวดอะไรกันนะนะ
อันโจร โลก ยันไทย
ถ้าใครสนใจก็เข้าไปกดติดตามได้ที่เฟซเพจสตรีทฟู้ดหาดพะยูนนะครับ
อันขโมย อันขายไม่ได้ อันจน
ตรงนี้ว่าจะมีกิจกรรมวันไหนบ้างนะ
กว่าได้
อันนี้ก็เห็นจัดมาหลายครั้งแล้วนะครับผม
อาคันเถ
ตอนนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมมานะ
อาคันเถหิ ขออัญเชิญ อารักษ์เครื่องพยาสังเวย กินแล้วท่านเอ๋ย
อ่ะสำหรับวันนี้ก
ขอ็ให้เดินทาง
จบ คลิปกับบรรยากาศ
ให้ลูกหลาน
ริมหาดพะยูนนะครับ กับงานสตรีทฟู้ดหาดพะยูน
มีโชคลาภ สวัสดีมีชัย
สวยๆกันอย่างนี้นะครับผม
คุ้มโชคคุ้มภัย
สำหรับใครที่สนใจ
ให้สามสิบแปดประการ
คลิปลักษณะนี้ก็
โอมลมธรรมจิต
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปในงานต่างๆในสัตหีบในตัวระยองนะครับผม
โอมลมธรรมใจ โอมลมพัดพายพัดไป
อ่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม
โอมลมพัดพายพัดมา พัดเอา